คนเล่นน่ะคนเล่นเก่าอะน่าจะรู้นะแบบคนเล่นบ่อยๆอะเล่น
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเปิดเสียงแล้วมาแอดมิน
Hitman
แอดมินมึงเจอกูแอดมิน
อะ
จังหวะนี้
อันนี้จะไปฆ่าหรือว่าอะไร
แน่นอน คือมันมืดแล้วมองไม่เห็นนะมันอยู่ไหนวะ
เออข้อเสียเอออยู่ตอนแรกยัง สว่างอยู่นิดหนึ่งอะ
นี่เปิดธนูระเบิดกัน เอ้ยทำไมมันพื้นสั่นๆวะ ไอเบิร์กอยู่นะไอเบิร์กไอเบิร์ก
เนี่ยไอเบิร์กคุยกับไอ้นั่นอยู่อะ Evolution กับไอ้ชินอาวูอะ ที่เป็นแคลนเรา
โอ้เฮนรี่ จ้างค่าผิดคนมาเนี่ยก็ถูกคนแล้วเนี่ย
แต่ไม่เคยเข้าดิสไอ้นั่นเลยอะเข้าดิสไอ้ดิสแคลนอะไม่เคยเข้าเลย
อือฮึ อ่าฮะ อ่า
มันต้องแนะนำตัวไหมอะแคลนอะ
ไม่ต้อง แอดมินอ่ะมึงแอดมินอ่ะอู้เชี่ยปืน ไม่ไงมึงแอดมินเนี่ยสัส มึงปาระเบิดเข้าไปดิ ปาระเบิดเข้าไปเพื่อน ปาระเบิดเข้าไปดิ อุ้ยเหี้ยโดนยิงแอดมินไม่ใช่โอ้ดีปาระเบิดเข้าไปหน่อยดิ
ปาแล้วปาแล้ว
โอ้ปาระเบิดดิปาระเบิด โคตรมาก ไป ปาเข้าไปรัวๆเลยปาเข้าไปรัวๆเลยมันซ่อมอยู่เนี่ย หลบหลบหลบไอ้เหี้ยระเบิดมาหลบดิหลบหลบเออปาเข้าไป ระเบิดแล้วมั้ง
โอ้ย
รัดแอดมิน
โอ้ยเจอยิง
นายกด้วย โอ้โหเหี้ยโคตรอึดโคตรอึด
แอดมินเหรอ
เออดิ นี่ไงนายกไอ้สัตว์นายกนี่กระเด็นนายก
แล้ว เดี๋ยวไปซื้อไดนาไมต์เพิ่มก่อน 3 4อันนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยปืน นี่ไง ไอ้เหี้ยปืนไม่โคตรอึด เรียบร้อย แอดมินแตก
เพื่อ
แอดมินแตก แอดมินแตก บอกว่าเขาจะไม่แบนกูนะ
แบรนด์นี่จะเป็นยังไงวะ
แบนกูก็โดนเงี้ย แล้วแบนมั่วเขาก็โดนเองอะ เรียบร้อย
มีคนนักดนตรีอยู่ตรงนี้ด้วยร้านบาร์เนี่ย
อ่าฮะ